รีโวเข้าใหม่นะครับ คันนี้คือใหม่จริงๆนะ รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เป็น 4 ประตู Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2021 ปี 2021 นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ารถเลขไมล์140,000เกียร์ออโต้สวยๆครับ เกียร์ออโต้สวยๆ กับค่าตัวเพียง 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Revo Prerunner ตัวนี้นะพี่นะ แอร์ manual เกียร์ออโต้หน้าจอ touch screen นะครับ แล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับพี่ 140,000นะครับ คันนี้คือ Toyota Revo Prerunner 4 ประตูนะ 2.4 Entry ปี 2021 นะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอารถเข้าใหม่มารีวิวเลยนะ อันนี้คือรีบรีวิวเลยนะ รถไม่ล้างด้วยนะครับ สภาพต้องบอกว่าแบบ ไม่น่าดู แต่ว่าผมอยากให้ดูว่าผมซื้อรถเข้ามาแบบนี้นะครับ และคันนี้คือ Toyota Revo นะครับ 2.4 นะครับ Entry นะครับ ปี 2021 นะครับ กับราคาค่าตัวนะครับ 559,000 บาท คันนี้เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ 2.4 Entry ปี 21 นะครับ เลขไมล์140,000ราคา 559 ผมบอกว่าคุ้มมากๆ คุ้มมากๆ ฟรีดาวน์เนี่ย ถ้าเครดิตดีผ่อนอยู่ 9,000 ปลายนะ แต่ถ้าดอกเบี้ยปกติก็น่าจะอยู่10,000ประมาณหมื่นถ้วน นะ แต่ว่าไม่ต้องดาวน์เลยนะ ไม่ต้องดาวน์นะ อาจจะผ่อนประมาณหลักหมื่นอะหมื่นเดียวอะประมาณเนี้ยหมื่นหลักร้อยอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ต้องดาวน์เลยนะครับพี่ได้ Revo Prerunner 4 ประตูสวยๆ ตัวสูงไปใช้งาน นะครับ คันนี้นะครับกันชนด้านหน้าแนบสนิทเลยนะครับสองฝั่งนะครับ ชัดเจนนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมตัวใหม่นะครับ minor change นะครับ มีโลโก้ Hilux อยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็เป็นไฟ daytime running light นะครับ ไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ กระจังหน้าเป็น gloss high black ตัดกับสีโครเมียมนั่นเองนะครับ ตัว Entry เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ยังไม่มีนะครับ แต่ทะเบียนสวยนะคันนี้ 499 ทะเบียน 499 แต่ราคารถนะครับ 559 นะครับนะจะไม่ใช่ทะเบียนนะ 559 Revo Prerunner 2.4 Entry นะครับ สวยปิ๊งเลยครับพี่ เดี๋ยวรถล้างปรับสภาพขัดสีอีกรอบหนึ่งนะ คือ clearance ภายในห้องเครื่องและเคลียร์ช่วงล่างให้พ่นกันสนิมให้หมด นะครับ ยังไงก็คุ้มพี่ 559,000 บาท รถไมล์140,000 4 ประตูออโต้ตัวใหม่ 4 ประตูออโต้ตัวใหม่นะพี่นะ สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราแปะคืนให้นะครับ เพราะว่าเราส่งรถไปแบบไปเคลียร์งานมานะครับ มันก็เลยต้องแกะออกเวลาเขาขัดสีปั่นสีไม่งั้นมันจะติดตามสติกเกอร์ เหมือนคันอื่นๆที่ผมเคยแจ้ง นะครับนะ4ประตู Prerunner นะครับพี่4ประตู Prerunner นะครับเกียร์ออโต้นะครับคัสซงคัสซีไม่มีสนิมนะ อันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามานะ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะ สภาพคัสซงคัสซีใหม่กริบเลย นะครับ เดี๋ยวเราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ไม่มีแช่น้ำแน่นอน นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับ กันชนเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นตัว RNT นะ แต่ยังไม่มีกล้องนะครับ ถ้าเป็นตัวมิดเนี่ยจะมีกล้องถอยมาให้แล้วนะครับ แต่ว่ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้าย LED นะ คันนี้คือมันเด่นตรงทะเบียนนี่แหละ มันเด่นตรงทะเบียนนี่แหละ นะ ทะเบียนมัน 499 นะครับ แล้วตัวรถแบบอย่าง clean หรือว่าผมเป็นคนชอบรถสีขาวไม่รู้นะ คือแบบมันสวยอะนะครับ ไฟท้าย LED โลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับ แล้วก็โครงสร้างฝาท้ายเดิมๆครับ เม็ดองเม็ดอาร์ครบนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ครบ รถยังไม่ได้เคลียร์นะ ต้องขออภัยนะ มันยังมีแบบเศษนู่นเศษนี่อยู่นะครับ เนี่ยสวยๆพี่นะ ได้ 4 ประตูตัวสูงปี 21 พี่ผ่อนอยู่ 9,000 ปลาย Revo Prerunner นะ ตัวใหม่ด้วยนะ เป็นตัว Prerunner อะไรนะ Urban อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วดูเบาะครับ เบาะภายในอย่างกริปเบาะภายในอย่างกริปนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวเราฟอกให้ใหม่หมด เดี๋ยวเราฟอกให้ใหม่หมดนะครับ หลังคาฝ้าเพดานสะอาดหมด หลังคาฝ้าเพดานสะอาดหมด ไม่มีคราบยันใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังเบาะเนี่ยสวย มีบาร์มาให้2ฝั่งนะ ตัว Prerunner นะครับ แล้วดูนี่สีรถเป็นไง สีนอกสีในตรงกันเป๊ะนะครับ สีสวยมากนะครับ รถนั้นไม่มีตีลังกาแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวผมดึงเม็ดอาร์คหลังคาให้ดูก็ได้ นี่ อันนี้เม็ดอาร์คหลังคานะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ เราการันตีโครงสร้างให้นะครับ ตลอดอายุการใช้งาน รถทุกคันนะครับ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีนะพี่นะครับนะสวยๆเลยพี่โตโยต้าโลโก้กระจกเดิมครบหมดนะครับ ขอบประตูทุกอย่างครับพี่สวยปิ๊ง สวยปิ๊งปิ๊งเลยเนี่ย เห็นมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ตามขอบประตูนะครับคันนี้ท่านซื้อได้ในราคา 559,000 บาทเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ 096 นะครับ 535 5153 096 นะครับ 535 5153 นะเกียร์ออโต้ปี 21 ไมล์ 140,000 ราคา 559 Prerunner นะตัวสูงนะเนี่ยนะคุ้มมากๆนะครับ ดูเม็ดอาร์คดิเนี่ยชัดเจนซีนเซิร์นทุกอย่างสวยหมดนะครับนะดูมายันชายล่างเลยนะมันต้องดูชายล่างประตูด้วยนะว่าบุบไหมเบียดไหมนะครับเนี่ยเดิมหมดเดิมหมดคือไม่มีที่ตินะครับ กระจกเป็นไฟฟ้า4บานนะครับออโต้บานคนขับนะครับ แล้วก็ซอกแก้มเดิมครับ เดิมๆครับน็อตไม่มีแกะแก้ไม่มีขยับนะครับคอนโซลนะครับเป็นสีดำตัดสีเทาอย่างนี้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสองฝั่งตัวนี้จะไม่มี cruise control นะครับเป็นตัว E นะไอเป็นตัว N ที่แต่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นตัว minor change ละ minor change มาละนะครับน้ำมันเต็มถังเลยคันนี้เลขไมล์143,000นะครับ712กิโลนะครับผมกับคันนี้ Revo นะมีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้อีกเนี่ยเจ้าของเดิมก็ติดมาให้นะครับหน้าจอนะครับเป็น touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะครับระบบแอร์เนี่ยเป็น manual นะครับเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับนะสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้ที่ตัว S นะครับแล้วก็มีโหมด Eco Mode และโหมด Power Mode นะครับให้ท่านเลือกใช้กันเลยนะครับตามสบายนะครับรถถือว่าสวยมากๆนะครับ 2.4 Entry ปี 21 พี่ได้ในราคา 559,000 บาท มันคือตัวสูงนะ มันคือ Prerunner นะครับเนี่ยผมเปิดกุญแจไว้ไฟหน้ามันจะแวบๆหน่อยมันตบกับกล้องนะมันก็เลยเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้พี่ดู นะไม่รู้จะยกขึ้นไหมนะหนักด้วยนะเปิดข้างเดียวด้วย <coughs> นี่ ฝากระโปรงรีโว่ครับ นะไม่รู้ว่าเขาเสริมเหล็กอะไรเข้ามาเยอะมากเลยนะเนี่ยหนักกว่าตัวปี 18 19 อีก นะครับ นะโลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับตัวนี้เป็น Prerunner รถสวยๆปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับ แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมดนะพี่ดู แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมดนะครับดูความเนียน นะครับ นะ559,000 บาทนะครับโลโก้ตัว R อยู่ครบโลโก้ตัว L อยู่ครบนะครับ left side right ขวาพี่ดูพวก paint mark ดิ paint mark ยังอยู่หมดเลยตามจุดตามซอกต่างๆนะคันนี้เดิมสนิทเลยป้ายแดงมือเดียวครับไมล์ 140,000 ไมล์ 140,000นะพี่นะดูโครงสร้าง นะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ096นะครับ535 5153 096 535 5153โอ้โหฝากระโปรงหนักจริง เมื่อเช้าเปิดไป2คันเปิดมือเดียวยังแบบตอนแรกยังมีแรงอยู่นะพอตกเย็นนะโอ้โหปวดแขนแบ่งเลย นะครับนะเขาน่าจะเสริมเหล็กเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับใต้ฝากระโปรงเพราะว่ามันจะช่วยซับแรงกระแทกนะเวลากรณีเกิดอุบัติเหตุ นะครับแต่ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Revo Prerunner 2.4 Entry นะครับปี 21 เลขไมล์ 140,000นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 559,000 บาทนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์เลยนะครับ096นะครับ535 5153ครับ